สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Money TV ออนไลน์นะครับวันนี้มีโอกาสนะครับได้กลับมาทำคลิปให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ มีคอมเมนต์นะครับเรียกร้องเข้ามาให้กับ ทางช่องเนี่ยนะฮะทำคลิป เกี่ยวกับแอป BEE นะครับว่าถอนเงินได้แล้วหรือยังนะฮะวันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับว่าแอป BEE เนี่ยนะครับสามารถถอนเงินได้แล้วหรือยังนะครับก่อนอื่นนะครับสำหรับท่านผู้ชมบางคนบอกว่าแอป BEE อัปเดตใหม่นะครับมีตัวถอนเงินให้แล้วนะฮะแต่ตอนนี้นะครับของผมเนี่ยนะฮะยังไม่มีตัวถอนเงินนะฮะแล้วก็ผมก็เข้าไปศึกษาข้อมูลนะฮะแล้วก็ได้ติดต่อกับเขาเรียบร้อยนะครับทางระบบเขานะฮะก็ได้ชี้แจงมานะฮะว่าการถอนเงินเนี่ยนะครับยังถอนไม่ได้นะครับในตอนนี้ ใครที่รอติดตามการถอนเงินอยู่นะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะครับอดใจรอกันอีกนิดนึงนะฮะผมรับรองว่าผมจะไม่หนีไปไหนแน่นอนนะฮะแล้วก็จะมาทำคลิปอัปเดตให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนะฮะสำหรับแอป BEE นะครับท่านผู้ชมหลายๆคนนะฮะก็คงจะทำการนะครับขุดผ่านมือถือของท่านผู้ชมเนี่ยนะครับมากันสักระยะหนึ่งแล้วนะครับบางคนก็นานมากนะครับบางคนก็ทำเกือบพร้อมๆผมเลยนะครับก็ตอนนี้นะฮะผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูเลยนะว่าหน้าตาเมนูการถอนเงินเนี่ยยังไม่ขึ้นนะฮะแล้วก็ใครที่ยังรอหรือว่าต้องการคำถามเกี่ยวกับการ ถอนเงินยังไงนะครับเดี๋ยว ผมรับรองเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งนะฮะแต่ว่าวันนี้นะผมจะมา อธิบายนะครับให้กับท่านผู้ชมได้รับรู้ว่าแอป BEE นะครับยังไม่มีการอัปเดตเมนูถอนเงินมาให้นะครับก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะฮะว่าการถอนเงินของแอป BEE เนี่ยนะครับจะถอนได้เมื่อไหร่นะฮะให้ท่านผู้ชมนะครับมาที่ขีด3ขีดตรงนี้เลยนะครับกดเข้ามานะครับให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับกดไปที่คำถามที่พบบ่อยนะครับ กดเข้ามานะครับเขาจะบอกอยู่แล้วนะฮะตรงนี้นะครับซึ่งข้อมูลในนี้นะครับกับที่เขาตอบผมมาเนี่ยนะครับค่อนข้างจะตรงกันนะครับก็คือคำถามที่2นะครับฉันสามารถถอน BEE ในตอนนี้ได้หรือไม่นะครับระยะเวลาในการถอนเป็นอย่างไรนะครับให้เรากดเข้ามาดูข้อมูลนะครับเขาจะบอกนะฮะว่า ตอนนี้นะครับยังไม่สามารถถอน BEE ได้นะครับก็สามารถเข้ามาอ่านทำความเข้าใจเองได้ในส่วนนี้นะครับก็คือ เขาตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับในปี 2022 นะครับก็คือไตรมาสที่ 3 ไตรมาสที่ 3 ของปีนะครับก็ ขึ้นอยู่กับการเติบโตของผู้ใช้และพลวัตของชุมชนนะครับโปรดดูแผนที่นะครับโครงการของเราในเอกสารปกขาวก็คือตรงนี้นะครับใครที่มีคำถามหรือว่ามีข้อสงสัยเพิ่มเติมนอกจากนี้นะฮะก็เข้าไปศึกษาตรงนี้ได้เลยนะครับกดไปที่ลิงก์นี้นะครับก็เขาจะมีบอกรายละเอียดเอาไว้ตรงนี้ทั้งหมดนะครับใครที่สงสัยก็สามารถเข้ามานะครับศึกษาตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวรออัปเดตนะครับเมื่อไตรมาสที่3นะครับของปี 2022 นะครับนั่นก็คือปีนี้เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูนะแล้วก็ทำคลิปให้ดูด้วยนะครับว่าวิธีการถอนเงินของแอป BEE นะครับถอนยังไงและทำยังไงนะครับแล้วถอนเข้ากระเป๋าไหนยังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมดูแน่นอนนะฮะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มาสั้นๆเพียงเท่านี้ละกันนะครับผมก็คลิปวิดีโอถัดไปเนี่ยนะครับตอนนี้กำลัง หาเว็บไซต์นะครับ ที่เป็นของต่างประเทศโดยตรงนะฮะมาแนะนำท่านผู้ชมอยู่นะครับแต่ว่าตอนนี้นะฮะคือผมจะต้องคัดเว็บไซต์ที่ ทำแล้วได้เงินจริงนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะ แน่นอนกว่านะครับตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่หลายเว็บเหมือนกันนะฮะก็ใครที่ติดตามนะฮะก็ฝาก รอ อีกนิดนึงนะครับโอเคนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหากท่านผู้ชมชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆในการอัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองนะฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับหากมีข้อผิดพลาดยังไงนะครับก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยก็แล้วกัน นะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับวิดีโอนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ